มันผิดทั้งที่ว่านี่ แต่คนก็หิวข้าวแต่น้ำมันก็ยังหิวน้ำเนาะ
โอ้อะไรวะนี่
อะไรแจ็คพอตอีกบ่
อุ้ยล้างรถมาดิ
โอ้ยมันก็แล่นอยู่ในป่าเนาะ
แมงเหรอ
ส้นแม่งตายไปหลายแสนศพแล้วนี่
ใช่ใช่เลยอะดูดิ
แมงชนแมงอยู่ในป่าตายหลายล้านศพเลย สวัสดีจ้าแม่น้อยอยู่ซุนโซวานเนาะค่ะ พากันมาล่องหาซื้อกับข้าวกินเมืองขับรถกับบ่ถือทางเนาะพ่อบ่เคยมาอยู่แถวสถานีรถบัส มาเจอร้านนี้ค่ะ เห็นมีลาบหมูเขาก็เลยรีบครัวก่อนเลยมีลาบหมูด้วยพี่น้อง สั่งแล้วลาบ แต่ว่า หมูมันปนเนื้อก็เลยแม่น้อยก็เลยสั่งเป็นลาบไก่เพราะน้องขวัญมันจะกินได้แล้วก็เป็นไก่ผัดพริกแกง นี่ค่ะร้าน ทั้งนั้นก็เป็นไทยไทยคือกัน เดี๋ยวยางเบิ่งก่อน ทดลองสั่งเป็นผัดกะเพรา อันนี้ก็ไทยคือกันนั่นก็ไทย เมืองเขาเจ้าใหญ่ใหญ่ วังเว้นมามันบ่ทันได้หนาวเลยนี่ล่างมามันค่ำมามันลมวีวีอยู่
รอ แม่ยายน้อยซื้อของก่อน รอแกซื้อ อ่ะ เอา อันสั่งผัดกะเพราแล้วล่ะ ผัดกะเพรากับผัดเส้น อ่ะลูกสาว
กะเพราแบบ
กับ
ผัดไทยผัดไทยกำลังผัด
ผัดไทย
กะเพราเสร็จแล้วกำลังผัดไทย
ผัดไทยโอเค โอ้ดอกไม้งามงาม
โอ้ยว่าสิย่องคนงาม
ดอกไม้งาม จักรยานก็หนัก หน้าปั่น
งามแต่คนนี่แหละเนาะ
อืม
เอาแม่เขาเจ้ามีอันท่าน้ำเขาเจ้ามีท่าคิดว่าต้องมีเรือเทียบท่าแน่นอนเลยแม่น้ำเขาเจ้าบ่ใหญ่นะ
คิดว่าใช่อยู่เพราะว่ามันมีเครนยกอะนะ เหมือนเครนเครนยกสินค้านะ
เป็นยกกับ บันไดมันยก
เออ น่ะ
มันก็เจ้าตากแดดจะมีความสุข
อืมนั่งอาบแดด
เดี๋ยวเราไปชิมกันพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาก็จะไปชิมยังไม่รู้เลย
เพราะว่าเขาให้กินในร้านเขาต้องไปกินอยู่ข้างทางหารถจอด
ในป่าปะ
เออในป่า
ไปหาแอลลี่ปะ
เขามาจากป่าเขาก็สิไปป่าคันมือมันได้เงินหรือเสียเงิน
ไปหาแอลลี่ปะ
ฝันคันมือนี่มันได้เงินหรือเสียเงินนะ พี่น้องเราไปซิมกันจ้ะ
เดี๋ยวไปชิมกันจ้า
ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำซั่วค่ะมี่
แน่นอนกินเด็ก
ไปเอาไหนสัมภาษณ์นะ
กินข้างป่าข้าง
มีความสุขบ่ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ <laughs> เอาบ่พักกัน <laughs> พักกระเด็ดเอาเด้อได้ทางนั่น
ผักแอมก็มี
อืม ตำบักหุ่ง ไม่มีเงินหลายร้อยล้านก็ว่าได้มีความสุขแบบนี้เด้อ ไผสิกล้าเฮ็ดคือยังมีน้อยวะ หนาวติลูก
เงินพัดอ่ะ
เออเวลารถมันแล่นผ่าน ดาบไก่ตำบักหุ่ง ขอร้องอย่าตำดาก เอาข้าวไหม
เอ้ยอิ่มแล้ว โอ้ยหนาว
วางไว้เดี๋ยวป้าเก็บชิ้นทีเดียว มึงกูจิ้มมึงกับเพรามึงอ่ะ โอ้ยกินเลย
เค็ม
ชิมกะเพราเอง
มันไม่คือละ
เห็นปันหมูมันก็เกี่ยว ยอดตายยอดตำมะฮุ่งเท่า ผัดเส้น กินไป อยากกินดีจะไปกินเฮือนเฮา
อยากกิน อยากกินอร่อยไปกินอยู่บ้าน
ทั่วกับกาบเนาะ หนึ่งวัน
อืม
ให้บรรยากาศพี่น้องเออ ถ้าไก่เขาไม่ได้ใส่สู น้ำพาเขาจักโล หาหกร้อยโล ความพิจารณาพินพี่น้อง
เขาเรียกอะไรกล่องข้าวน้อยข้าวแม่ปะ
อืม น้ำตาไปอิ่ม มันไม่รักต้นกระเทียมท่าน มึงนะ
ถ้าดูอย่างนี้ไม่มีไม่แน่
ข้างในมันก็ไม่มีหรอกถ้าป่ามันแห้งขนาดนี้ จะค่ำกันพี่น้อง ถ้าไปแซ่กับไปรถไหม อิ่มล่ะ อืม เก็บลงนี้เลยพี่ เอาไปซ่อนข้างเมือง เปิดถุงดำนะสิเอาอันนี้ใส่ เอาน้ำมันใส่ ในขยะ มาเที่ยวจังสีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้แบบกฎเกณฑ์ชีวิตมันบังคับเฮา เฮาต้องบังคับกฎเกณฑ์ชีวิต พ่อที่เหลือทิมทิมคัก ทิมกว่านี้ก็ได้หักละบาด ไปแล้วจ้า อืม